เราจะดูข้อที่ 14 นะครับของกรกฎาคม 53 กันครับหนูดูโจทย์ข้อที่ 14 ตามพี่มานะข้อที่ 14 นะครับโจทย์ว่าไงนะครับ14เขาบอกภาชนะ2ใบนะฮะเชื่อมต่อถึงกันนะครับใบแรกมีขนาด2ลิตรบรรจุก๊าซไนโตรเจนไว้นะครับความดัน3บรรยากาศนะฮะใบที่2มีขนาด3ลิตรบรรจุก๊าซออกซิเจนนะฮะความดัน5บรรยากาศที่อุณหภูมิคงที่ นะเมื่อเปิดวาล์วที่กั้นระหว่างภาชนะทั้งสองนะครับจะเกิดปฏิกิริยากันจนสมบูรณ์นะฮะได้ผลิตภัณฑ์เป็นออกไซด์ชนิดเดียว นะครับได้ผลิตภัณฑ์เป็นออกไซด์ชนิดหนึ่งนะของไนโตรเจนนะครับมีความดันเป็น 1.2 บรรยากาศนะฮะโดยไม่มีสารตั้งต้นใดเหลือก็แสดงว่าทำปฏิกิริยากันพอดีคือสารตั้งต้นเนี่ยหมดทั้งคู่เลยนะฮะคำถามคือสูตรของออกไซด์ที่เกิดขึ้นคือข้อใด สรุปว่า นะฮะอ่านโจทย์ปั๊บสรุปว่าเรามีภาชนะอยู่2ใบ นะครับใบที่1บรรจุก๊าซไนโตรเจนนะครับอีกใบหนึ่งบรรจุก๊าซออกซิเจน นะแล้วไงต่อครับเขาให้ความดันมาด้วย นะฮะใบแรกปริมาตร2ลิตรนะครับ นะปริมาตร2ลิตรแล้วความดันเป็นเท่าไหร่ความดันเป็น3บรรยากาศ3 ATM ใบที่2นะฮะปริมาตรเป็น3ลิตรครับเอาใหญ่กว่านะฮะแล้วไงต่อนะครับความดันเป็น5บรรยากาศครับ นะเชื่อมต่อท่อถึงกันนะครับให้มันทำปฏิกิริยากันนั่นเองนะฮะทำปฏิกิริยากันเสร็จปั๊บ โจทย์ว่าไงต่อครับพอทำปฏิกิริยากันสมบูรณ์ปั๊บเนี่ยนะครับนะความดันในภาชนะรวมเนี่ยจะเป็น 1.2 บรรยากาศ เริ่มต้นดูวิเคราะห์อย่างนี้ก่อนครับนะเริ่มต้นหาโมลตัวนี้ก่อนนะฮะก่อนเกิดปฏิกิริยานะ ก่อนเกิดปฏิกิริยาหนูช่วยพี่หาโมลก่อนนิดหนึ่ง นะฮะก่อนเกิดปฏิกิริยาเนี่ยนะครับมีโมลของอะไรของ N2 เนี่ยเท่าไหร่ นะฮะหนูใช้สูตรนี้ครับขออ้างสูตรนี้นะฮะสูตรที่พี่อ้างก็คือ PV เท่ากับ nRT เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเคลียร์นิดหนึ่งย้ายข้างหาจำนวนโมลซะนะครับจำนวนโมลก็หาได้จากอะไรครับก็เอา PV ตั้งแล้วหารด้วย RT นะครับขออนุญาตจับ P คูณ V เลยนะ P คูณ V 3คูณ2เป็น6ครับแล้วส่วนด้วย RT ฮะนี่คือจำนวนโมลของ N2 ในภาชนะนะครับส่วนโมลของ O2 ลักษณะคล้ายๆกันเลยครับหาแบบเดียวกันเลย5คูณ3เป็น15นะครับแล้วหารด้วย RT นะ15คือ P คูณ V นะ โอเคนะครับ15คือ P คูณ V นะครับแล้วไงต่อนี่คือโมลอะไรครับโมลของไนโตรเจนกับออกซิเจนก่อนเกิดปฏิกิริยาคราวนี้มาดูหลังเกิดปฏิกิริยาครับ นะหลังเกิดปฏิกิริยาหนูต้องเข้าใจเงื่อนไขโจทย์นิดหนึ่งโจทย์บอกว่ามันทำปฏิกิริยากันพอดี แสดงว่าสารตั้งต้นหมดแสดงว่าโมลหลังปฏิกิริยาเนี่ยมันคือโมลของผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยผลิตภัณฑ์ที่ว่านั้นสมมุติเป็นสาร X ก็ได้ โอเคนะครับมันคือโมลของ x อย่างเดียวนะครับแล้วโมลของ x เป็นเท่าไหร่หนูดูนะ โมลของ x หนูก็ใช้ PV ส่วนด้วย RT นั่นแหละครับเป็นจำนวนโมล นะฮะ P คูณ V งานนี้ P คือความดันคือ 1.2 ครับ 1.2 แล้วคูณด้วย V V คืออะไร V คือปริมาตรรวมแล้วนะพอหนูเชื่อมต่อเข้าด้วยกันนะครับความดัน 1.2 บรรยากาศเนี่ยในปริมาตร2บวก3คือ 5 ลิตรครับ โอเคไหมฮะ 1.2 คูณ 5 แล้วหารด้วยอะไรนะครับหารด้วย RT ตามสูตรนี้เลย ไม่งงนะจำนวนโมลตัวนี้ออกมาเป็นเท่าไหร่จำนวนโมลตัวนี้ก็ต้องออกมาเป็น 6 แล้วส่วนด้วยอะไรนะครับ RT โอเคนะฮะคราวนี้มาเล่นในเรื่องของสมการกันสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะได้สูตรละครับ นะจะได้สูตรละแต่จริงๆคิดแค่นี้หนูฟังดีๆนะ ถ้าหนูตั้งสติดีๆนะครับแล้วมีพื้นฐานที่ดีนิดหนึ่ง มาแค่นี้ก็จบละฮะ จบยังไงทราบไหมครับมาหาแค่นี้ปั๊บเราก็พอจะรู้สูตรแล้ว นะฮะ N2 นะนี่คือโมลโมเลกุลของไนโตรเจนทำเป็นโมลอะตอมก็คูณ2เข้าไปก็คือเป็น2เท่านะฮะตัวนี้โมลโมเลกุลของออกซิเจนคูณ2เข้าไปเป็นโมลอะตอม โมลอะตอมของไนโตรเจนมันคือ12ส่วน RT โมลอะตอมออกซิเจนคือ30ส่วน RT นะครับนั่นคืออัตราส่วนโดยโมลอะตอมของธาตุ ที่ทำปฏิกิริยากันพอดี นึกภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้นโมลอัตราส่วนโดยโมลอะตอมของธาตุที่มันทำปฏิกิริยากันพอดีเนี่ยนะครับก็คือของไนโตรเจนต่ออะไรนะต่อออกซิเจนมันจะเป็น12ส่วน RT นะฮะต่อด้วยอะไรนะฮะต่อด้วย30ส่วน RT นะครับที่ทำเป็นโมลอะตอมนะ ซึ่งหนูตัดทอนให้ต่ำกว่านั้นอีกครับ RT ตัด RT เอา4เอา6 6ก็ได้ครับ6 6 2 12 6 5 30จบแล้วฮะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เนี่ยจะต้องมีอัตราส่วนโดยจำนวนอะตอมนะฮะของไนโตรเจนต่อออกซิเจนคือ2ต่อ5 get ไหมเอาแค่นี้ก็พอครับเพราะมันทำกันพอดี นะฮะ2ต่อ5 2ต่อ5ก็เลือกข้อ4โอเคนะครับแต่ถ้าอยากจะทำเต็มๆนะครับทำเต็มๆทำอย่างนี้ สรุปตรงนี้หนูเข้าใจเนาะ เข้าใจนะฮะคราวนี้ถ้าทำเต็มๆทำยังไงหนูก็ต้องต่อ step นี้ฮะ ลองดูนะครับถ้าทำวิธีปกติไล่ไปเรื่อยๆทำเต็มๆหนูต้องต่อ step นี้ step ที่ N2 นะฮะมาเล่นที่ปฏิกิริยาเขียนสมการดู N2 ทำกับ O2 ได้ผลิตภัณฑ์เป็น X X ก็คือต้องมีสูตรเป็น N ห้อย A แล้วก็ O ห้อย B ก็ได้อะ โอเคนะฮะ นะเราก็ต้องหา A กับ B นั่นแหละครับโดยหนูรู้อัตราส่วนโดยจำนวนโมลนะฮะที่มันทำกันพอดีนะครับตัวนี้6ส่วน RT นะมันส่วน RT เหมือนกันหมดอะเพราะฉะนั้นพี่เอาเฉพาะเลขมานะครับเป็น6ต่ออะไรนะ6ต่อ15แล้วตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเท่าไหร่ครับเป็น6โอเคนะครับ6ต่อ15ต่อ6หนูตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำครับอัตราส่วนโดยโมลชุดนี้ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำจะเป็น อย่างต่ำเป็นเอา3หารได้นี่เนาะ2ต่อ5แล้วก็ต่ออะไรครับต่อ2ครับ โอเคนะฮะอัตราส่วนโดยจำนวนโมลของสารที่มันทำเปียกันพอดีและที่ได้จากเปียเนี่ยครับมันก็คืออัตราส่วนมันก็คือเลขชุดเดียวกับสัมประสิทธิ์ที่ใช้ดุลหน้าสารในสมการนั่นเองสมการที่ดุลแล้วหน้า N2 ต้องเป็นเลข2หน้า O2 ต้องเป็นเลข5และหน้า ออกไซด์ของไนโตรเจนที่เกิดขึ้นต้องเป็นเลข2ตามทันไหมฮะ และพอได้สมการที่ดุลนะครับสมการที่ดุลแล้วจำนวนอะตอมของธาตุแต่ละตัวทางฝั่งซ้ายกับขวาก็ต้องเท่ากัน นะครับหนูก็ดูฮะไนโตรเจนทางซ้ายมีกี่อะตอมมา2คูณ2เป็น4ขวาก็ต้อง4ด้วยขวาต้อง4ด้วยมี2อยู่ข้างหน้าก็แสดงว่า n ต้องห้อย2นะครับ2คูณ2เป็น4โอเคนะฮะส่วนออกซิเจนทางซ้ายมีเท่าไหร่ครับ5คูณ2เป็น10มี2ข้างหน้า B ก็ต้องเป็นเลข5ฮะ จบ โอเค นะครับจบแล้วนะฮะคำตอบเลือกข้อ4ยังงงนะฮะยังงงนะ โอเคนะครับ ผ่านฮะนะครับสำหรับข้อที่14นะครับถ้างงดูซ้ำนะฮะพี่เฉลยข้อที่4ครับ ผ่านฮะ